สวัสดีครับ อยู่กับเจ้าเสือเองนะครับ วันนี้ครับก็เป็นวันหยุดวันสบายๆของเจ้าเสือนะครับ เจ้าเสือก็เลยหากิจกรรมอะไรทำเล็กๆน้อยๆนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าคลายร้อนคลายร้อนเพราะว่าวันนี้โอ้โหบรรยากาศคือร้อนมากๆ แล้วก็แสงแดดแบบจ้ามากๆ เจ้าเสือก็เลยจะไปว่ายน้ำกันหน่อย แล้ววันนี้นะครับผมเจ้าเสือไม่ได้ไปว่ายน้ำคนเดียวนะ เราได้นัดนัดหนุ่มด้วย ต้องบอกได้เลยว่าหนุ่มคนนี้นะครับโด่งดังมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นดีกรีระดับนายแบบเน็ตไอดอลหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมกับเฮียแบงค์ของเรานะหรือเดี๋ยวนี้เราจะไปเจอเขาแล้วก็ไปว่ายน้ำแล้วก็สาวๆนะครับผมสาวๆแล้วก็แบบว่า แอล จี บี ที คิว นะที่ติดตามเฮียแบงค์อยู่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เฮียแบงค์ฟิตหุ่นมาแบบพร้อมที่จะแบบว่าอวดหุ่นนะอวดซิกแพคแบบเออแล้วก็แบบบาลกักนะอวดไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ขนจักแร้อะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับว่าเรานัดเจอเฮียแบงค์เฮียแบงค์เขาจะ ไปรอเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นี่ไง รออยู่นี่ไง
แช่แดม
แต่แดมนี่แต่แดมนะนี่เลย
แช่แด
เนี่ยนัดเจอกันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยด้วยกันนะพี่นะนัดกันนัดกันนะเออนะไปไป
ม นาที
ไปไปนัดกันไปว่ายน้ำนะครับผมเนาะ อยู่กับพวกเราครับผมเดอะแฟดครับผมอิ๊วแฝดตรงไหนแฝดนรกนะ
ก่อน
เดี๋ยวเราก็จะไปว่ายน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เฮียแบงค์นะครับ ผมได้ได้สอนนะสอนเทคนิคนะครับ หรือว่าวิธีการออกกำลังกายยังไงให้แบบว่าให้ได้หุ่นให้ได้รูปร่างให้ได้แบบซิกแพคแบบเร็วๆขึ้นแบบชัดๆ แบบนี้ ชึบโอเคจบ นะว่าต้องออกกำลังกายท่าไหนนะแล้วก็ต้องว่ายน้ำยังไง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจ้าเสือจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าผู้ดำเนินรายการนะเป็นพิธีกรรายการของช่องเรานะแล้วก็จะไปแบบว่าเสาะส่องส่องส่องหูส่องเห็นส่องดันรูหู <laughs> นะไปกันเลยครับ ครับผมและสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสระว่ายน้ำเป็นที่เรียบร้อยนี่เราอยู่กับเฮียแบงค์นะครับอยากพูดอะไรสักสักหน่อยไหมครับ ไอ้พูดนะอ่ะไปเลยแค่นั้นแหละไป สระว่ายน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วชวบไม่ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะ ว่ายน้ำกัน คุณทำอะไรครับ
ดูกำลังดูรอยอันนี้
ดูรอย
รอยกางเกงลาย
รอยกางเกงรัด นะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมแบงก์ก็จะมาสอนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายนะครับผมแบบเบาๆนะครับวันนี้ได้ทั้งหน้าท้องนะครับได้รวมเลยนะครับ
จากนั้นถอดเสื้อกันครับ
นี่ นะครับ จะถ่ายรองเท้ากูนะ ขากูถ่ายไม่ได้เลยขามันเล็ก มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพามาออกกำลังกายนะครับวันนี้ อาโซนหน้าท้องก่อนนะครับ แรกของแบงค์นะ ก็คือขาคู่นะครับผมเอามือไว้ข้างหลัง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบห้าอันนี้นะครับผมทำสามเซตเซตละสิบห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่านี้ก็สิบห้าครั้งเซตละสิบห้าครั้งนะครับผมทั้งหมดสามเซตนะ ต่อไปวิดพื้นนั่นเราจะได้หน้าอกนะครับวิดพื้นเราจะได้หน้าอกนะนี่แบบหน้าอกแบบนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยทำงี้นะ เอาลงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม ห้า นี่ สิบห้าครั้ง เซตละสิบห้าครั้งนะครับผมประมาณสามเซตนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ เทคนิคเบาๆแค่นี้นะครับหน้าท้องแล้วก็หน้าอกนะครับผมเดี๋ยววันหน้านะครับแบงค์จะมาบอกวิธี การนะครับผมออกกำลังกายแบบไหนนะครับติดตามนะครับผมทางช่องของเจ้าเสือนะครับ
และนี่นะครับก็คือเคล็ดลับวิธีที่เฮียแบงค์นะครับได้เอามาบอกกับทุกท่านนะครับผมให้ลองฝึกกันเขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรนะ
อ่า bodyweight
bodyweight เนาะอ่าฝึกแบบง่ายๆเอาไปลองทำกันดูเดี๋ยวเรานะครับผมขอตัวกันไปว่ายน้ำก่อนนี่ มีนิดนึง กระโดดเลยครับ